ตื่นเช้าเธอจะอยากกินอะไรผมจะคอยดูแลยิ่งกว่าการบินไทยไง
เก้าวิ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 กระต่ายกระต่ายเก้าวิอยู่กลางแมปกำลังเดินมาห้องน้ำเดินมาห้องน้ำเดินมาห้องน้ำ ไม่ไม่ไปสายบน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 ครับไปสายบนครับ อยู่ซ้ายบนครับ
แหลกมากพี่
เป็นไรแหลกอีกแล้ว
มันพับแล้วมันไม่ยอมมันเนี่ย
เหยียบเครื่องไม่เหยียบออร่านี้
ทิ้ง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 
ใช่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 ทืบออร่าทืบออร่าทืบเอ้ยไม่ไม่ใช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 ่
โอ้โห
ตาดำผมเด้งพอดีเมื่อกี้
บูนผมแบบดีจัด เฮ้ย
อยู่ผมวะ
ใครวะเนี่ย
อยู่ข้างล่างอยู่ใต้ตีน
คือเอาบูนมาสองคนเลยเหรอ
สองคนเลยแล้ว
ได้ อืมตีทีหนึ่งปุ๊บบอกล้มเลย
โอ้โห
ว่าไง
โดนขวาง
มายอน
<laughs> ถ้าไม่ได้ผมช่วยให้
หวยเฮียไปไม่ได้สัตว์แม่ล้มเลย
ผมช่วยได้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 
มันเหมือนมันโอเคโอเคมันกลับแล้วนะ
กลับเฉย พังบูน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 
เฮ้ยโอ้โหมันเหยียบบูนเหยียบบูน
เปิดตัวล่ะ
เดี๋ยวใบฮอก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 
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เปิดตัวเฮียตาดำกูเด้งพอดีเอ้ย เปิดตัวล่าเปิดตัวล่าเปิดตัวล่าใช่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 
โอ้ที่หัวตำ
ลุกเองเลยลุกเองเลย
หัวทำหัวติ้ม
มันพังไปแล้วบูนมึงอะยอน เปิดไม่ต้องวนเว้ยมันวนไม่ได้เว้ยด่านเนี้ยมึงต้อง
เออ
save เอา
ยอมมาฮิวพี่หน่อย
มาหิวมาหิวมาหิวน้อง
ผมมีให้ผมมีให้ผม
อยู่ข้างล่างเนี่ย
มามาหิวมาหิว
เดี๋ยวผมเอาเครื่องบนหัวจานแล้วเครื่องนี้เลยแยกกันเลย
แล้วยอนบูนพัง
บูนพัง แต่กินข้าวต้มปลาว่ะพี่
อร่อยนะปลาพงอ่ะวอกเลย <laughs> เฮ้ยมามามากูมากู
สวยน้อง
กูเล่นเกมโอเดียอันดับหนึ่งโอ้โห ยอนซึมเลยเมื่อกี้
ซึมเลย
ยาวๆเดี๋ยวกู
ซึมซึมซึม
เดี๋ยวหมุนทีเดียวกูแตะ
จานลงไปหาจานนะโยนหัว
อืมผมก็ไหวตัวทานไว้มันเดินลงมาเหยียบบูนผม
มาห้องน้ำสองแผ่นเล่นไปแล้ว
เฮ้ยไม่เหยียบอ่ะโอ้เจ้าเต้
ถ้าบูนรอยเท้าตาดำพี่เด้งปะพี่เอก
ไม่เด้ง
เหยียบบูนเหยียบบูนเหยียบบูน
ไม่เด้ง เพราะมันไม่เห็นเราอ่ะพี่
มันจะมันมันจะโซนสองเครื่องนี้เว้ย
มันขึ้นไปแล้วพี่มันขึ้นไปแล้วพี่
ใช่ใช่มันจะโซนสองเครื่องนี้
ไม่ยอมหรอกกูบูนให้รู้จัก
ทือบอลล่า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 
โอเคผมฉีกออกมา
อยู่กับผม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 
เราต้องบูนให้มันรู้จักใช่ไหมยอน
ให้รู้จักเลย
อะไรน้อง
ให้มันเหยียบจนขาเปียกอ่ะ
อืม ขามันแบบเลือดสาดอะพอเสี้ยนตำอะ
อยู่กับผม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 
ให้มันร้องขอชีวิต ว่าเหยียบบูมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยซ้ำเครื่องตรงนั้นได้นะ
ตรงนั้นคือตรงไหน
ตรงที่
ที่ผมบูนรอยเท้าแล้วมันมันปวดหัวละมันมองไม่เห็นรอยเท้าแล้วพี่
ใช่ ผมฉีกเลย
รอยเท้ามองไม่เห็นละตอนนี้กำลังสับสนวุ่นวายละ
ใช่เครื่องผมปะพี่ ข้างบนตรงบันไดใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่ตรงเนี้ย ที่มัน
ไม่โดน
ใช่ยอน
ได้ยินแล้วอะ
จ้ะใช่ใช่ตรงบูนอะตรงบูนนั้นล่างอะ
เราขึ้นไปแล้วแล้วเลี้ยวขวาเจอเลยยอน
ใช่ปะพี่เอกข้างบนตรงบูนข้างล่างบูนอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นบันไดมาเลี้ยวขวา
ใช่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 มัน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 ขึ้นไปแล้วนะมันมันไม่ได้ลงมันไม่ได้ไล่นะ
ลงไป
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ล่างพังบูน แต่กูยืนยืนกูยืนกูยืนรอเลยกูยืนรอเลย
ยืนรอเลยพี่ยืนรอเลย
ไม่เอาไม่เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ย ไม่โดนอะ
ว่า killer เริ่มหงุดหงิดแล้วตอนนี้
โดนแล้ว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 
เอามาเครื่อง เอากูเอากู
โอเคพี่ผมซับเครื่องให้
อะไรน้อง อยู่กับผมครับ
ถ้าเกิดทิ้งบอกถ้าเกิดถอกบิง
ได้ครับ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 
อืมโดนหลอกไฟนะ
ทำไมต้องปวดด้วย
แล้วกูบูนพัง
พี่เอก
อะไรจ้า
พี่กูย่อพัง
อะไรจ้า
เมื่อวานลงกี่โมงเมื่อวานน่าจะประมาณเกือบเกือบตีหนึ่งแล้วครับ
ล็อกหลบจ้ะล็อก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 หลบจ้า
เฮ้ย ตัวละครเป็นอะไรวะน่ะ แล้วกูบูนไหมหยุด
ไม่ได้จ้า
บูนแบบ non stop ever
พี่เอกหิวหน่อยพี่
มันไล่กู
อืม
เปิดตู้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 
เปิดตู้กันหน่อยอ๋อไม่เห็นออร่าใครเลยอะดิเจอบูนรอยเท้าเข้าไป
วางบูนวางบูนข้างล่างวางบูนข้างล่าง
พี่ทำได้ไง เกินไปพังบูนเกินไป
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
มึงพังได้กูก็จุดใหม่ได้คนเราก็มีมือมีตีนเหมือนกันใช่ไหมยอน
จริง
อืม
ว้าว
มาดิ
คือต้องจุดที่เดิมแล้วแหละถ้ามันเป็นจุดที่เดิมวัด
นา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 
จุด
ตนไปเลย
นานา
ที่เดิมจุดที่เดิม
ที่เดิมเลยที่เดิม
จุดที่เดิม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 
อย่าไปยัก จริงนะบอกนะพี่เอก
ยกหลบ
ชื่อเริ่ม เฮ้ย พี่เอามันหนักเลยดิพี่ผมบูนรอยเท้าให้ใหม่บูนรอยเท้าให้ใหม่
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
แค่นี้ก็มาเหยียบบูนกูต่อ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ใช่ไหมยอน
ใช่ใช่
แล้วกูพับแค่นั้น
พี่เอกพระพี่เอกก็บอกด้วยเป็นไงมารยาทดีเกิน
ใช่
แต่เจไม่ค่อยบอกนะ
<laughs>
เวลาพับอะ
มึงก็ฟังเสียง spacebar เอา ชิวๆเจบูน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอยู่นี่ไอ้สัตว์
สัตว์อยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
สาม เมื่อเจบูนสามหามาเล่า ชิวๆยอน ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ก็แค่บูนแล้วก็ปั่นไฟทั้งเกม
โอ้ย สวย เอาพี่เอกโอ้โหเหมือนพี่ไม่ใช่
ชิวๆนะยอน
แล้วผมบูให้ผิดยุทธศาสตร์เลย
เอ้ ยบล็อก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 
บล็อกหลุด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 
มียุทธศาสตร์มียุทธศาสตร์ด้วยเหรอ
ใครเลี้ยงไก่วะนะพี่เจอะไรเงี้ย
ปักปักปักกระตัก
ไอเปอร์ไปมึงตายแล้วนะไอ้สัตว์
กำลังเปิดให้อยู่กำลังเปิดให้อยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยเก็บ quest ไปเลยออกเลยเฮ้ย ไม่ไล่ปะ
เฮ้ยเอากูเอากูเอากู
สวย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 
โอ้ยอมไปบุญจุดนั้นเลยเหรอเลือดเย็นเกิน
มันเหยียบเหรอ
อยู่ไหนครับพี่ที่ที่น่ารักทุกทุกคน
อยู่กับผมอยู่กับผมฮึบฮึบ
กำลังไปกำลังไปบุญ ยอนไปฮิวดิยอน
แล้วกูจุด แล้วผมจุด
ฮึบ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 
แล้วกูจุดต่อแค่นั้นแหละ
ฮึบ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 
บูญให้รู้จัก
ไปกูไปกูไป
แล้วกูจุด
กูบูญให้รู้จัก
แล้วกูจุดไหนรู้จัก
แล้วกูวนให้รู้จัก
แล้วพี่เอกกูใช้โฮบนไงตึง
ไม่มีโหไม่มีเฮิร์บอะไรนั้นน่ะอายอนดักรูดดอนดักรูดยอนดักรูดกูหน่อย
ๆย้อนดู ย้อนย้อนดูบูญเราเดี๋ยวข้างบนข้างล่างมันไงตึงว่า
โอ้โหอายอน
นี่ผมปวดพัง
ดักรูดอะไร
ไม่อยากรูดให้กู
ผมจะไปเปิดประตู ผมจะไปเปิดประตู
ย้อนเข้า
โอ้
นี่ก่อน
เลยเข้าเลยย้อนเข้าเลย
ไอ้ขวานจะหมดขวานจะหมด
เฮ้ย
เอาเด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 นัวดิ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 โอ้โห
ย้อนเข้าเลยย้อนเข้าเลย
สวย แต่นึบฮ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 ึบโอ้โห
พี่เอก
แล้วกูไปไงอ่ะ
แล้วกูสลิกซิกแซก
แล้วกูสลิปแบ็ก
สลิกแบล็กคิกแซกแบล็กแซกซุป
นี่นี่ตรงนี้จุดมุมุมอร่อยมุมอร่อยมุม
มาแลกแซกซุป
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนวะ
อร่อยอ่า
มันอยู่กับพี่อ่ะมันตามพี่ไปอ่ะ
มุมออกไวอันนี้มุมออกไวมุมออกไว
แปลกๆแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่มีใครคุยกับกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยม
ผมผมไม่หิวผมไม่หิวผมไม่หิวสมลิกซิกแซกแล้วไงมึงยังไงอะเนี่ย
กูตาย
มันจะอุ้มคนมันจะอุ้มคนหน้าไปก่อนกูถอยเลย
บุญลุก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 ไม่ต้องเข้าไม่ต้องออก
พี่เอกพี่เอกต้องมาบล็อก
อยู่ไหนอะไรอะบล็อกอะไรอะ
เฮ้ยพี่ย้อน พี่ย้อนบล็อกได้พี่ฮอน
ต้องมาบล็อกต้องมาบล็อก
สวยสวยบล็อกหลุดบล็อกหลุดบล็อกหลุดพี่
โอ้ไอ้
หลุดหลุดหลุดขอ
เออบล็อกหลุดยังไงก็หลุด
เหี้ย
อีกทีขออีกทีขออีกทีขออีกทีหลุด
จะไปเนาะ
เสาพี่เอกเสาพี่เอก
เสกพี่เอาเสก
สมลิกซิกซอก
หลุดเหรอวะ
หลุดหลุด
รู้ตั้งหน้าประตูจะไม่หลุดได้ไง
ไปแล้ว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 
เออบุญลุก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 
ออกเลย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 
ออกเลยแล้วกูล่ะ
อายุกูเร็วๆ
หิวกันก่อนไหมล่ะ
ไปเปอร์
ตรงนี้น่ากลัวจริง
เปอร์ไปเปอร์
อัพปั๊บพี่ปั๊บ
เปอร์ไปเปอร์ไม่พับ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 
เปิดหลบเปิดหลบหนึ่งที
เปอร์หลบเปอร์หลบเปอร์เปอร์ช่วยเปอร์เปอร์ช่วยเปอร์เปอร์เปอร์ไม่เป็นไรเปอร์เปอร์ไม่เป็นไรเปอร์ลุกเปอร์
สวยเนาะ
แล้วตรงนี้อันตรายจริงตัวนี้อันตรายจริง
ใจ
นอนไม้นอนไม้พี่ออนเดี๋ยวผมจะนอนไม้
ไม่โดน
แต่เจขานเข้ามาลุกสิครับคุณเจขานเข้ามาบุญลุกครับคุณมาจานอะไรเลยนะ
นอนไม้นอนไม้พี่เอกนอนไม้ช่วยด้วย
แป๊บนึงนี่กูโคบอยู่
เฮ้ยผมคานบีบ killer อยู่ผมคานบีบ
พี่เอก
killer อยู่
ล็อกโลบล็อกโลบล็อกโลบไอ้
ถึงบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเอา
เปอร์ แล้วมึงเดี๋ยวมันมาไล่กูก็คางเข้าบูนมาลุกดิ
เอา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 เดี๋ยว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 รู้เรื่องบุญไหนวะบุญไหนต้องลุกได้อ่ะ
ตรงกูเนี่ยตรงนี้แหละ
บุญกลางปะ
โอเคโอเค
ไอยอนกูอันตรายจัดกูจะตายแล้วยอน
ถือขานออกมาด้วย
จานคานออกมาดิ
โอ้ยังไม่โดนสักเฟสเลย
ไอ้เปอร์
ไม่บุญมันไกลเกิน
ไอ้เปอร์
เรียบร้อย
จานคานมาดิเร็วดิไม่เป็นไรคานมาคานมาโอ้
บุญมันไกลพี่บุญมันไกล
กูไปเอาจานเจี๊ยบ
พี่ยอนรอแป๊บนึงพี่ยอนรอแป๊บนึง
เอาก่อนเลย
อันนี้มันไม่
ผมจะอุ้ม
เราต้องช่วย
ถึงเนี่ย
ไอเปอร์แล้วเนี่ย
เราโอ้โหไอยอนจานเจคานเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้วแต่ไม่ยอมไม่
ไม่ถึง
ไม่ยอมคาน ไม่เหมือนกับเกมมึงมึงมึงต่างกันกับเกมเนิร์ดเลยยอนมึงว่าไงวะเกมเนิร์ดนี่กูโห
ไม่ถึง ดูดู
ช่วย
พี่ยอนรอแป๊บนึง
ดูดูดู
สุดขีด
พี่ยอน
เบิร์ดคำสีว่าว
ดู
รอรอให้หน่อยรอให้หน่อย
ดูดูจังหวะ
จานเร็ว
รอให้หน่อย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 เดี๋ยวลุกให้
เดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมันปามันปา
ดูดูจังหวะผมเข้าทำนะ
รอ
ปุ๊บลุก
ดูจังหวะผมเข้าทำนะ
ไว้รอไว้รอไว้
ดูจังหวะผมเข้าทำนะจังหวะผมเข้าทำนะ
จังหวะกระดำไอ้เปอร์จังหวะกระดำกูโยกกูโยกไอ้เปอร์กูสวย
สวยน้อง เปอร์ไปพี่บล็อกให้เปอร์
ลงล่างลงล่างกูลงล่างกูไป
ลงลงลงทำ
กูไปกูไม่ลงกูไปข้างบน
ไม่ผมไปไม่ได้อยู่แล้วบล็อกมันบล็อก
เออ จานเจบอกดิจานเจจานเจบอกดิ
บล็อกอยู่เนี่ยบล็อกอยู่เนี่ยพี่โอ้ผมก็บล็อกบล็อกมาบูบูจะกระจูจะกระจู
ออกเลยเปอร์ออกเลย
ผมท่วงผมท่วงผมท่วง
โอ้คนไปนอนอยู่หน้าประตูตั้งนานแทนที่จะคานเข้ามาโคบ
ไหมก็อย่างที่ผมบอกมันเป็นแผนผมผมจะคานแบบพี่
โอ้โห
killer มันใจเสียไงหน้าประตูอ่ะคือมันแบบจะ
โอ้โห
สวยเปอร์น้องสวย
ใจเสียแบบเฮ้ยไอเซอร์แม่ง มันเฮ้ยไอขจรนี่ว่ะคนนี้ขจรนอนดึก
ไอ้ขจรขจร
ผมก็ใจเสียเลยอยู่บนเสาจันเจอยู่หน้าประตู
ไอขจรนอนดึก
จานเจจะออกจานเจจะออกอย่างเดียวเลยคานมาอยู่หน้าประตูไม่คานเข้ามาลุก
ใจเสีย
ไม่ได้จะออก
โอ้โห เป็นรั่ว โอ้โห
เข้าใจผมผิดไปหมดนะน้อง
และโดนปัดด่านไปตรึงๆ
อะไรกันครับนั่นน่ะ ใครเข้าด่านตากามาวะน่ะ แต่เครื่องหมดกำลังวังชา
วินวอล์กเหรอปะแต่เครื่องหมดแล้ว
เนิร์ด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 
เนิร์ดเหรอ
หุยเก้าวิปะเนี่ยจะถึงหลังกูละ
เนิร์ดเนิร์ด ไม่เจอไม่เจอ
โอ้โห โล่งจัด มันเดินเอาชัวร์จัดพี่
ไม่มีเสียงหัวใจนะ
ผมฉีกโซนเลยนะ ไม่ไล่ผมว่ะ
ทึบออร่าทึบออร่าทึบออร่า
โอเค
คือออลา
เปิกบังคับ
ตีไม่มีเสียงหัวใจ
ปั่น ปั่นร่างกลางครับมาผมหิวให้อาจารย์
เปิก เปิกบังคับ มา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 
อยู่ไหนเปอร์
เปิกบังคับครับผม
เปิดได้นะ อยู่ผมอะ อยู่ผมขวาบน
โอเค
เฮ้ยโอ้โหสามบิงไอ้เหี้ย
สามบิงเติงเติง
ตามดี
โอ้โห
คืบออร่า
ไอกาขึ้นหัวเติง
ผมฮิวเร็ว
โอ้โหไม่ได้เก่งไอ้สัตว์ดูมันตี
เติง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วไงเดินเนื้อตัวมันก็เทียเอสของมัน
ออร่า
ไปไหน
ออร่าอะไรมีแปะหมดกำลังอยู่นะ
เต็มระบบไปล่างไปเครื่องนั้นแหละน่าจะบาร์
วิ่ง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 
โอ้โหดูมันตีดิ
สามบิงนะสามบิงนะ
สามเลยเหรอ
สามบิงสามบิง
บิงติดไอ้
ผมช่วยนะพี่ผมช่วยนะพี่
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยอยู่กู
ผมวิ่งมาปั่นกลางแมปบนเนิน
กลับไม่กลับ
เดี๋ยวเนิร์ดใครเขาไล่ไล่แล้วกลับมันต้องไล่แล้วสูตรไล่แล้วคนที่ไล่ก็ต้องล้มเลย
สามบิ้งเหรอน้อง
สามบิงตึงๆสามบิงตึงๆ แล้วเจอพี่เอกกูสอนเชิงนะสามบิง
พี่เอกมาฮิวในบูนี่พี่วิเดียวก็เสร็จแล้วผมฮิวไวจัด
ขนาดนั้นเลยเหรอวะโย
เจ๊ง นับหนึ่งยังไม่ถึงสองมันเดินตีเลยวะ
เฮ็ดแม่เดินตีเดินตีกูเดินตีกูมันสามบิงอ่ะ
เดินตีเดินตีเดินตี
มันติดบกกำลังอ่ะมันกัดไม้เลยไม่ทำงาน รอช่วยเลยรอช่วยพังบุญพังบุญร้อยมากลับมาหากูเดี๋ยวลากเล่นล่างนี่แหละ เดี๋ยวจะลากเล่นล่างให้นะปั่นบนเลยนะ
ผมน่าจะฮิวพี่ทันนะผมว่า
โอเคพี่ ฮิวไวจัดเหรอ
ไวจีมันนีจ๋าเลยอะ
กลับป่ะอยู่ไหนวะ
บ้านใหญ่เสียงบ้านใหญ่เสียงบ้านใหญ่ดังมาก
แล้วพี่ อุ้ยสวยละบ้านบ้านบ้านใหญ่
อืมพี่ใจเย็นพี่
โอ้ยปล่อยสัตว์สวย
โอ้คันคอ
เฮ้ยมัน ไม่มีเสียงหัวใจนะเนี่ย
ไม่มี
ก็
ใช่
ไม่มี
บิงตีแล้วไม่มีเสียงหัวใจไง ซ่อนเสียง
โอ้โห
เริ่มไหนเปิด
สวยพี่เจ
หืม
ไม่ได้วะ
ล้มไหน
ขวาบนพี่
หย่อนเปล่า
เอจีเหรอ
อ้าว
ผมช่วยให้แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปวนกลับมา
ฟิลิกเหรอ
ขึ้นไปบนบ้านเหรอ
อยู่ไหนวะ
เจอพี่เจอพี่เจอพี่
เหยียบเปล่าพี่เอ้ยมันล็อกเครื่องอะไรอ่ะ
ย้อนเจอพี่ย้อน
มันมี perk อะไรบ้างเนี่ย
ไม่ไล่ว่ะ น่าจะไปโซนเครื่องมั้ง
กลับมาพี่กลับกลับกลับ ไม่เห็นผมเหรอวะ
กลับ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 
เดี๋ยววิ่งลงล่างให้
ต้องเล่นล่างแล้ว
โอ้โหโดนอี
มาหาเครื่องปั่น
เครื่องโคตรเยอะเลยวะ
นอนไม้นอนไม้ได้ยอนถ้าไม่ได้นอนไม้ไม่ได้ไม่ได้นอนไม้
ซ้ายบนนะ ปั่นซ้ายบนนะ
ได้ได้พี่ได้ละได้ละได้ละ
เออโอเคโอเค
สวัสดีครับคุณเอมมี่ คามุยกี่โมงยังไม่รู้ครับเล่นเรื่อยๆไปก่อน
ถ้ามึงจะนอนถ้ามึงจะนอนไม้นอนได้ด้วยมันเดินตีมึงเลยมันสามบิงอ่ะมันเดินยับเลย กูอยู่อ่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยตกใจหมดโอ้โห
พี่เจ ไม่ต้องดึงคอ
กูกำลังอ่านแชทเพลินๆ
พี่พี่กำลังไปฮิวพี่กำลังไปฮิว
เฮ้ยเชี่ยทำไมผมไม่เห็นมันยกมือวะ
เออมันตัวสไลด์
กูกำลังอ่านแชทเพลินๆ
ถ้ากูมีใบฉายนะมึงไอ้สัตว์
เพิ่มมาพี่ฮิวไอ้ไหนวะ
ไอ้เชี่ยอ่านแชทเพลินๆกูตกใจหมดเลย
เฮ้ยลองในบูนี้ลองในบูนี้ลองในบูนี้
ทืบนะทืบทืบทืบบอลละ
มัน มันเร็วอยู่
บิงบิงไปบ้านใหญ่บิงไปบ้านใหญ่ โอ้โหตีฟรีหนึ่งทีเกือบโดนดึงหลังอ่ะประเด็น
ไม่ไล่นะเนี่ยมันจะโซนเครื่องเว้ยเครื่องมันอยู่บนหมดเลย
ผมผม ผมมาช่วยผมมาช่วย
ผมมาปั่นขวาบนให้
อ่ามันน่าจะอยู่บนบ้านใหญ่นะมองมอง
อยู่บนบ้านใหญ่พี่
มองไปทางพี่เอกแล้วก็มองมาทางผม
มองหาพี่นั่นแหละ
มันมันมองไปมองกลับอ่ะ
ได้ได้
จานวิ่งลงล่างเลยนะ
เครื่องจำเจอยู่ตรงที่โดนแขวนฮะ
บ้านบ้านใหญ่ปล่อยมัน ที่โดนแขวนซ้ายบนอ่ะ
อีแรงมีทุบ เดี๋ยวผมวิ่งลงล่างเลยนะพี่
มันหมดเลยนะพี่
วิ่งลงล่างเลยเออไม่เป็นไรมึงมึงมาปั่นบ้านใหญ่เดี๋ยวมันจะโซนแบบนี้ไง มันต้องแบบว่าให้มันโซนไกลๆกันอ่ะ เดี๋ยวล็อกขวาบน สวยครับ
เฮ้ยงั้นงั้น
ไงกูต้องตะโกนตรงต้องรีดเส้นเมื่อกี้กูต้องรีดลมออกมาก่อนไม่งั้นไม่ติดนะท่าเมื่อกี้ เขาเรียกท่าตะโกนรีดลม
ไอเปอร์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 อยู่แถว
โอ้โห
รอดึงอยู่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 
นั้นไอเปอร์เออเออเออ
มีลุกมีลุกอ้าวไอ้ที่พยักหน้าใส่กูได้
ตู้เข้าตู้
บิงไปเลยบิงไปเลย ไปขึ้นร้านลาบ ไปไปไปร้านลาบ
โอ้ย
เดินเดินเดินไปไปกระทืบบูนนะไปไปกระทืบบูนละ
มันยังอยู่แถวนี้
เปอร์รอก่อนนะเปอร์ไม่ต้องรีบนะ
อ่าผมรออยู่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 
รอย้อนปั่นได้เยอะก่อนก็ได้
มันเป้าอ่ะ
แล้วเฝ้ากูจริง
เออปล่อยเลยปล่อยเลยเก้าเก้าขวาบน
ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเนินทั้งหน้าผมเลย
พี่เอกพี่รอติดพร้อมผมเนี่ย
ไม่ได้ติดมาไม่ได้หรอ
ได้เป๊ะๆอะ พี่ดูหลอดผมอะ
ไม่ได้แล้ว
แล้วทำไมมันถึงอยากเฝ้ากูวะ หลอดไม่ขึ้นนะมันเฝ้าไกลๆ มันมันอยู่บนเนินทั้งหน้าผมเลย
ให้ผมติดเครื่องผมด้วยพี่เอก
เออติดเครื่องมึงไปเก้าเก้าเครื่องกูเก้าเก้าพอดี
โอเค
รอ สวย
สวย
นอนไม้ถ้าไม่ได้นอนไม้นะไอเปอร์ถ้าไม่ได้นอนไม้
ผมไม่บล็อกนะผมไม่บล็อกนะ
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกจาน
เอาพี่เอาไม่บล็อกไม่บล็อกพี่ไม่บล็อก
จานไปนอนไม้เอานอนไม้เอานอนไม้เอา
อ่าได้ได้ข้างหน้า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  เดี๋ยวเดี๋ยวผมนอนนอนนอนแผ่นนี้เลย
ปักมือ สวย
มีลุกมีลุก นอนไม้
เฮ้ยพี่เอก
ไม่ทันกูอยู่ไกลกูวิ่งอ้อมมา
ไอ้เชี่ยอยู่ไกลกับชิบหาย
บล็อกดิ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 
ต้องบล็อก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 
ไอยอนบล็อกนอนไปก่อนยอนกูมึงกับกูบล็อกนอนได้เปิ้ลบล็อก
แล้วกูเมม กูเมม กูเมม
มึงบล็อกไว้มึงบล็อกไว้
แปดสิบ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 
อ้าวหลุดแล้วงี้หลุดแล้วมั้ยเนี่ยหลุดปะ
สวย
เก้าสิบเก้าสิบ
เหลือสองฟอง
บอดบอดให้หน่อย
ไอ้
คอม
เปิ้ลมึงฉีกไปเลยเปิ้ลมึงตายอ่ะไอ้ให้ให้กูกับยอนเจอนี่มึงฉีกไปเลย มึงกับจานเจต้องฉีกไปเดี๋ยวกูวิ่งมาใส่เครื่องขวาบนให้
น่าจะหลงพี่
หลงแล้วหลงแล้วผมขึ้นมาบนกลางละ
มีใครอยู่แถวบูนปะ
ผมผมผม
ผมหิวให้ผม นี่นี่นี่
เฮ้ย
บูนหิวหิวจัด
มันอยู่ไหนวะเนี่ยผมหาหาตัวมันไม่เจอ
มาขวามาขวา จานมันตามจานนะมันตามจานจานวิ่งยาวๆวิ่งลงไปวิ่งลงไปซ้ายเลยมันไปในแมสอ่ะ
เอ้ยผมอยู่ซ้ายบน
มันไปมันไปมันไปมีไม้ป่ะตรงนั้นอ่ะ
หนึ่ง สอง ไอ้ยผมวิ่งมาซ้ายล่างกำลังกำลังวิ่งมาซ้ายกลางละ
อ่าอ่าอ่า
ไม้ได้พี่เจผม
ไอ้ยอ
พี่เอกหิวปะ
มีปิ้น
อ่ะมาอยู่
โอเค
มาฮิวมาฮิวพี่
เอาไฟฉายไหมกูไฟฉายเอา
ไฟฉายผมเหลืออยู่อะพี่เอก
ไปเปิดบนกลางเปิดบนกลาง
ไอ้ยนอนไม้พอดีเป๊ะเลยไม้พอดีเป๊ะเลย มีลุกมีลุก
เอ็นเจมีลูก
สวย
เบอร์สอง
โอเค
บอดบอดนะบอดนะจานวิ่งยาวๆบอดบอดหนักบอดบนกลางจานบนกลางบนกลาง
บอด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 
โอเค
มึน
ที่
โอเคโอเค
เลยมึนเลย
ผมเปิดแล้วพี่เห็น
สาย
โอเค
มึนเลย
ออร่าผมปะ
สายจานสาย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 
เห็นแล้วเห็นแล้วผม
ออร่าผมมาพี่
โอเค
มาเลย
อย่าทัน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 มันต้องสักมันต้องรีมันต้องรี
อัด
สวย มาละมาละมาละ
มันอยู่สายกลางนะแอบฮิวได้จริงอ่ะ
ผมมาบนแล้วผมมาบนกลางแล้ว
จานต้องสวนไปหายเปอร์ก่อนวะจานต้องสวนไปหายเปอร์ก่อน
มามาฮิวก่อนได้พี่เจบูนอ่ะ
แล้วผมโอเคได้
โอเคครับมามามาก่อนมันไปดักประตูมันไปดักประตู
มันมั่วมันมั่วเข้าบูนเลยพี่แล้วผมได้แตะพี่ผมบอกเลย
สวยสวยสวยมาแล้ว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 
เสร็จ ลุมลุ
ย้อนของไป
เฮ้ยมันมัน
มลุมฮิวลุม
คนละไว
หามันมันมันตามมันเดิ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 นตาม
ลุมฮิวลุมฮิวเปอร์ ฮิวเลยฮิวเลยฮิวในบูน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 ถึงยัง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 
ลุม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 เลยลุมเลยลุมเลย อ๋อโอเคโอเคโอเค ถึงแล้วถึงแล้ว
หิวเลยกูขนาดนั้นวะ
เจจอดพี่จอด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 
ไปนะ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 
ไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทัน ฮิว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 เปอร์ฮิวตามพี่เจ
อยู่ข้างหลังกูไอเวนโอ้โหสบาย
พี่เอก
นอนนอนไม้ได้นอนไม้ได้นอนไม้ได้มีไม้นอนไม้เหมือนเดิม
สบาย โอเคโอเคโอเคนอนไม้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 
นอนไม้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 
นอนไม้มีลุกมีลุก อ่าได้เรื่อง
เอ๊ะ
พยักหน้าตึงตึง
นอนไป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 ฮิวสองคนฮิวยังเออโอเค
โอเค พยักหน้าตึงตึง ตียอนแต่เดินมา
จาน จานถ้าผมอยู่ฝั่งมันฝั่งนู้นฝั่งฝั่งตรงข้ามมันอ่ะถ้าผมจะแกล้งวิ่งเข้ามาหามันจะต้องเดินมาตีผมจานลุกตันตันมาเลยนะ
ว่า โอเค
โอเคจานลุกตันมาเลยนะลุกตันมาเลยนะมันมันต้องเดินเข้ามาตีผมจานเดี๋ยวมันต้องเดินเข้ามาตีผม
ได้ได้ได้
ตันไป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 บล็อก
ไอ้เหี้ยสวยอยู่ได้อยู่
ไปพี่ไปพี่ไป
บล็อกเข้าขวาไปเข้า
ได้อยู่ได้
ไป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 
พี่ไปพี่
โอ้โหไอ้เชี่ยถ้ากดตายยากไม่ออกมีลุกมีลุกมีลุก
วิวดิฮิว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  เขาไว้เขาไว้เออเออ
ต้องบล็อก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 
บล็อกดิอ่ะสวยไปจาน <laughs> กูตายกูตายได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยสวยไปไปไปสองคนฮิวสองคนฮิวสองฮิวกูตายได้สวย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 
สวยสวยไปพี่ไปก่อนพี่ไปก่อนไปก่อนพี่เจ มีสองวะมีสอง
ฮิวฮิวฮิวทีฮิวทีหน้าประตู
สวยอาจารย์เจไป ปล่อยออกออกเลยได้ basement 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 ออกเลยออกเลยไม่มี
ออกมาก่อนพี่ออก มาก่อน
trade มันไม่มี trade ไม่มีอะไร
โอ้เลยกูขนาดนั้นวะ
เฮ้ยรอพี่รอเฮ้ยบียูอ่ะ เฮ้ยขึ้นมาแล้วนะเฮ้ยกำกำเปอร์ลงได้ลงได้ลงได้
มันยืน
ลงลงลงพี่เอกผมมาพี่
อ้าวสวย
เอาดิพยักหน้าใส่กูเหรอพยักหน้าใส่กูเหรอกูย่อพังแค่นั้นแหละ
อุ้มผมอุ้มผมผมเฟดแล้วฮิวเลยฮิวเลย
ยักหน้าเลย พยักหน้าใส่กูกูก็ย่อพัง
เออเอาดิเอาเอาเป่าฮิวกูเป่าฮิวกู
พยักหน้าใส่กูกูก็ย่อพัง ย่อคืนย่อมาย่อกลับไม่โกง
น่าจะเห็นพี่ฮิวนั่นน่ะ ทันปะน่ะ
อัน
เฮ้ยเหยียบไม้เหยียบไม้เหยียบไม้
เปอร์ต้องเอาแล้วนะถ้าไม่เอาเอ็นเกมแดกตาย
กูย่อพัง
เปอร์มาเปอร์ เออไปเปอร์กูช่วยฟรี
มาดิมาดิ
สวย
ไปดิ
วิ่งสเต็ปวัดใจสเต็ปตายยากคมคม
มันสองมันสองมันเหลือ อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกจะบิงไปข้างหน้าแล้วกูวิ่งไม่ได้ย้อนติดกู
โอ้โห
ขอบล็อกทีพี่ย้อนขอบล็อกที
ยอนตายย่างคมยอนตายย่างคมยอนตายย่างคมยอน
ผมไม่มี
อย่าอย่ากูจะย่อใส่มันกูย่อใส่มัน
โอ้กูตาย โอ้ย
พี่เอก
ไปออกไปออกไปออกไป
สวยดึงดึงเอกได้ดึงเอกทัน
ไม่ทันไอ้เหี้ย มึงดูดิมึงดูเอ็นเกมไอ้ย้อน
ถึงโอ้โหยังไม่ทัน
พี่เอก
เอื้อ พอแล้วเอาจาน
แล้วผมรอดชิวๆ
บล็อกอุดรูพี่อะเด็
เอา เอาเอาจานเจออกได้พอแล้ว
อืม
โอ้แม่งกิ้งไอ้เหี้ย
เอากูย่อพังเขาเข่ากูเสื่อม
<laughs>
จัดเต็มจัดจัดโอ้โห ทืบออร่าอีกาพญายม
ไอดอนแคร์ว่ะ สามบิง